ใส่กะละมังมา เอามาใส่ดิ นี่จะห่อไปพุ่นว่ามันหลาย ตัวนี้หลาย
เดี๋ยวจะไปล้าง จะไปล้างก่อน
ไปล้างก่อนครับ
ไปเรื่อย
คือบ่ไปล้างก่อนครับ จะโจมไปเลยว่ะครับ ผักพายยากแต่ยามเก็บใบนี่แหละครับ ใบมันหลายนะครับ ต้องล้างให้สะอาดนะครับ บ่แม่นสิได้เก็บหมดมื้อ ได้หลายอยู่เด้อครับ เพิ่นเก็บหลายอยู่ครับ งานบ่ใหญ่เองครับ เหลืออีกยังหลาย ยังเหลือหลายอยู่ครับ กำลังเกิด ฮองปุ๋ยคอกนำเนาะ ฮองปุ๋ยคอกครับ งาม แต่มันบ่จืดไวครับ นี่ครับ เกิดในป่าเขาเต็มเลยครับ ตรงนี้ดีเลยครับ แยะเลยครับ นี่แหละครับ หลายครับพี่น้อง เก็บได้หลายอยู่ครับมื้อนี้ ไปขายของถมมื้ออื่นครับ ของถมบ่ทันปิดนะ เอาไปล้างซะ ทางผมก็มีหลายอยู่ครับ โอ้ หลายตัวครับ เพิ่นก็สิล้างนี่เลยล่ะครับ ล้างทำความสะอาดเบื้องต้นไปก่อน ค่อยไปล้างน้ำอยู่บ้านอีกเทื่อนึงนะครับเนาะ กำลังแจ่วดีๆ ครับนี่ กรอบๆ แล้วครับ ขมๆ หวานๆ ดิ บ่ฝาดดอกครับ บ่ผิด
หวานๆ
ลุงใส่บ่มีแข้วดอก สวัสดีครับ มื้อนี้พามาเบิ่งคุณยายโปกครับ เพิ่น เอ้า ไก่เป็นหยังคือตื่นบัด หมาแม่ หมาไล่ไก่ โอ้ย
ห่านี่
โอ้ ถ่ายยูทูบเท่าใดก็มาด่าหน้ากล้องอีกแล้ว ตายเท่าใดแม่นเท่านั้นเลยครับ บ่สุภาพเลยว่ะ ตลอดเลยครับ โอ้ย คุณยายปลูกพิธีกรเฮานี่ นี่ครับ เพิ่นปลูกผักพายในป่าเขาครับพี่น้อง
นี่สู้เอาบนเวทีนี่
นี่ครับพี่น้องครับ ปลูกได้จักเดือนแล้วแม่นี่
ต้นเดือนพฤษภา
ต้นเดือนพฤษภาครับ พฤษภา มิถุนา กรกฎา 2-3 เดือนนะครับนี่ 2-3 เดือนนี่ส่ำนี้ครับพี่น้อง กำลังเก็บขายครับ มัดละจักบาทก็แม่ มัดละ 10 บาทครับ ปลูกในนาเขาก็ได้เด้อครับ พอหว่านลงก่อนแล้วก็เพิ่นก็ค่อยดำนาใส่นะครับเนาะ นี่ครับ ก็ดำห่างๆ ว่าซั่นครับ พอได้เป็นร่มเงาของผักพายเพิ่นครับ เพิ่นเก็บไว้ก็หลายอยู่ครับ กำลังเกิดใหม่ก็หลายครับ เป็นรุ่นๆ นะครับ ผักพายนี่ ก็เก็บขายได้เรื่อยๆ ครับ ตัวนี้ดำข้าวเหนียวนะครับ นี่ดำข้าวเหนียวใส่ ไปแต่ห่อข้าวต้มครับ เก็บไว้หลายอยู่ครับ ผักพายเพิ่นงวดนี้ครับ ต้นก็กำลังแก้วครับ กำลังกรอบๆ นี่แหละครับ ออกรสชาติ หวานๆ ฝาดๆ เออ ขมๆ โอ้ย กะหลงเนาะ นะครับ เดี๋ยวจะพามาเบิ่งครับ ข้างในครับ นี่ครับ มันก็สิหว่านนะครับ หว่านไว้ หว่านไว้จักอาทิตย์ละแม่ จะมาดำนาใส่นี่
ประมาณเป็นเดือนประมาณ
ครับ หว่านไว้เดือนหนึ่งครับ ใจฮ้อนเกิดสาดำนาใส่ครับพี่น้อง <laughs> นี่ครับ ว่าแต่มันสิบ่เกิดครับ มันก็เกิด ก่อนหว่านนี่จะได้แม่มาเม็ดบ่ หมักเม็ดอยู่จักมื้อครับ หมักเม็ดแช่น้ำไว้ 3 มื้อครับ ค่อยลงมาหว่านนะครับ หว่านเสร็จแล้วก็ปล่อยน้ำใส่ขัง อย่าให้ขาดน้ำครับ หว่านกินสบาย หว่านขายได้พร้อมครับ นี่ครับ มีทุกหม่องครับ มันสิเกิดซับในต้นเขานะครับ ก็ถือว่าเป็นผลพลอยได้นะครับเนาะ เป็นผลพลอยได้ของการปลูกข้าวแล้วก็ปลูกผักพายไว้นำตัวนะครับ บางทีอาจสิ มองบ่ชัดปานใดนะครับ บ่หาลงไปถ่ายข้างล่างครับไปเหยียบผักพายเพิ่น นะครับแต่ว่าเกิดหลายครับ เกิดดีอยู่โอ้ย ตกกันแท้ว่าบักคอง นี่ครับมันเกิดขักของเพิ่นอยู่ครับนี่
เบียร์น้อยๆนี่
เบี้ยน้อยๆเกิดขึ้นหลายครับนี่
ว่ามันมีน้ำที่บัดนี้
น้ำมืดครับน้ำสลาก็มีน้ำสระก็มีครับ หรือว่าบืดเขาจะว่าแอะ เกิดหลายอยู่ครับพี่น้อง งานหน่อยๆได้เงินหลายร้อยได้ครับนี่ ปลูกเขาว่าได้พ่อ500ดอกครับ วานพักไผ่ดีกว่าต้องใช้สิได้วานพักไผ่มัด10 ไร่ไปแล้ว <laughs> นะครับเป็นคลิปสั้นๆนะครับนะใครสนใจปลูกผักไผ่ในป่าเขาก็ลองเมืองได้ครับเด้อ ว่ามาเม็ด3 มือเนาะแม่
อืมน้ำขึ้น
วานเม็ด3 คืน
ประมาณ
มาเนี่ยก็มาปล่อยไถแล้วก็ไถหน้าแล้วก็มาปล่อยน้ำใส่ ขาดให้เสมอ
น้ำต้อง
ปล่อยน้ำใส่แล้วก็หว่าน
ถ้าจะน้ำใสยังค่อยหว่าน
โอ้ให้น้ำมันใสก่อนนะครับ
เออน้ำมัน
ให้น้ำมันตกตะกอนฝุ่นละออง
น้ำมันน่องก่อน
ขี่จอมปลวกมันหายก่อนแล้วค่อยหว่านเนาะครับ หว่านแล้วอีกจักเดือน2 เดือน
อีกประมาณเดือนก็ค่อยแตกขึ้นมาดอก
อีกประมาณเดือนหนึ่งก็เริ่มเกิดแล้วครับพี่น้อง
ไม่ใช่หอนที่เรียบโบกก็แล้วกัน
จะใจห่อนคือจะปลูกคนดับหน้าใส่เลยครับ ก็เป็นผลพลอยได้นะครับเนาะก็ได้เก็บขายพร้อม ถือว่าเป็นได้ ไปนำตัวนำรายได้ไปนำตัวนะครับเนาะ แต่ปลูกคนจะคนใจห่อนนะครับ มันเอาสุยางแหละครับ อันใดบ่เกิดวานทับไปโหลดแล้ว พ่อวานไปได้พ่อน้ำมันใสหาขี้จะปวกวานลงไป ประมาณ2 เดือนจะมันจะเกิดนะครับ
ไถนาตอนเช้าก็หว่านตอนเย็น
มันว่าให้วานต้นแรงๆจะมาอากาศมันดี นะครับบ่ต้องใจห่อนอีกจะน้อยมันก็จะเกิดเป็น ต้น น้อยๆเป็นไฟๆเนาะแม่
เฮ้ยคือยาวอยู่แล้ว
เกิดมาขึ้นหยานะครับอย่าใจห่อนแล้วก็อีกประมาณสัก เดือนกว่าๆก็ พอได้เก็บนะครับ ผู้ใดสนใจก็หาเม็ดมาปลูกนะครับ เพิ่นเขา อ้อยปุ๋ยบ่แม่นี่
โอ้ยน้อยๆ
ก็อ้อยแน่น้อยๆนะครับ อ้อยปุ๋ยสูตรนี้ครับ สูตรเสมอ15 15 15ครับ เพิ่นอ้อยบ่หลายนะครับอ้อยหลายเขาสิงามกว่าผักพาย นะครับ
เคยจะคอมเมนต์ให้เรียนนะ
ฮะ
เคยจะคอมเมนต์ให้เรียนได้เรียนคือทักทาย
ผู้ใดก็ สนใจปลูกก็ปลูกครับผมเป็นรายได้เสริม แต่ว่าต้องมีน้ำแน่นะครับเนี่ยบ่อน้ำอยู่ข้างล่างนะครับบ่ขาดน้ำนะครับ รับมานี่คุณที่เขามาเบิ่งครับ สวัสดีครับ